หลังจากที่เรารักษาสายตาไม่ว่าจะด้วยวิธี Relex SMILE ด้วยวิธี SBK หรือด้วยวิธี Femtosecond Laser เนี่ย เมื่อไหร่เราจะออกกำลังกายได้ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์ จาก Doctor Tulaya Community ค่ะ มีคนถามมามากมายเลยว่าหลังจากที่เรารักษาสายตาไม่ว่าจะด้วยวิธี Relex SMILE ด้วยวิธี SBK หรือด้วยวิธี Femtosecond Laser เนี่ย เมื่อไหร่เราจะออกกำลังกายได้ คนยุคนี้เล่นกีฬากันเยอะมาก บางคนก็มาบอกพี่หมอพี่หมอตัวหนูจะแตกอยู่แล้ว เมื่อไหร่หนูจะเล่นกีฬาได้ เราจัดแบ่งกีฬาเนี่ยออกเป็นสี่หัวข้อนะคะ แล้วก็สี่ concern ที่เราจะต้องมามองนะ concern แรกที่เราจะต้องคิดคือว่าเรื่องของเหงื่อที่จะเข้าตานะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ไม่อยากให้เหงื่อเข้าตา เพราะฉะนั้นกีฬาอะไรที่ทำให้เกิดเหงื่อเยอะ เช่นวิ่งนะคะ วิ่งมาราธอน หรือว่าเล่นแบดมินตัน หรือเล่นบาสเกตบอล อะไรก็ตามที่มีเหงื่อเข้าตาได้มากเนี่ย เราไม่อยากให้เล่นกีฬาเหล่านั้นภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ concern เรื่องที่สองก็จะเป็นกีฬาที่มีลูกวิ่งเข้าตานะ ปิงปอง แบดมินตัน บาสเกตบอล นะคะ พวกนี้ มันจะมีความละเอียดอ่อนอยู่นิดนึงในแง่ของการมอง เคยมีคนไข้ที่ทำ monovision แล้วเห็นยังไม่ค่อยชัด แล้วยังฟิวส์ภาพหรือว่ารวมภาพด้วยสมองไม่ได้เนี่ยนะคะ พอเขาไปเล่นเขาบอกว่าเขาเห็นลูกแบดสองลูก อันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่ค่อยสบายตาในการเล่นกีฬาที่มีลูกวิ่ง ไม่ต้องตกใจค่ะ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ที่เหงื่อไม่เข้าตา หรือว่าเหงื่อเข้าตาไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเล่นกีฬาที่มีลูกวิ่งได้ โดยที่เราต้องใจเย็นๆต่อสิ่งที่เราเห็น แล้วค่อยๆฟิลภาพให้ได้ บางทีอาจจะต้องใช้เวลา หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน แล้วแต่การปรับของสมองของเราในการมองนะคะ กีฬากลุ่มที่เป็น concern ที่สาม คือกีฬาแห่งความเร็ว ต้องระมัดระวังในแง่ของสิ่งที่จะกระเด็นเข้าตา เช่น การปั่นจักรยาน การวิ่งเร็ว พวกนี้หลักการก็คือว่าต้องระวังอะไรที่เมื่อเราเผลอไปโดน เช่นก้อนหินเนี่ยนะคะ กระเด็นเข้าตา พวกนี้ง่ายมากก็คือจะต้องมี protective glasses ใส่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากีฬาที่เป็น fast move ก็จะต้องมีแว่นที่จะช่วยป้องกันสิ่งที่จะกระเด็นเข้าตาได้นะคะ ส่วนกีฬายอดฮิตที่เป็น concern ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าฟิตเนส ก็จำเป็นเรื่องของเหงื่อนะ เน้นที่หนึ่งสัปดาห์ ที่เหงื่อจะเข้าตาได้ แล้วก็จะต้องมีการป้องกันไว้เสมอนะคะ ป้องกันไม่ให้อะไรกระเด็นเข้าตา ท้ายที่สุดแล้วเป็น Concern ของกีฬาทางน้ำนะคะ กีฬาทางน้ำก็จะขอให้คอยสักประมาณหนึ่งเดือน ที่จะว่ายน้ำ ดำน้ำ สกูบาไดฟ์ หรือแม้แต่ดำน้ำตื้นก็ตามนะคะ ขอว่าให้ทำหลังหนึ่งเดือนนะคะ จะเห็นว่าเราสามารถเล่นกีฬาได้ค่อนข้างไว ถ้าเป็นแผลเล็กเนี่ยเหงื่อเข้าตา สี่วันถึงเจ็ดวันเนี่ยก็สามารถเล่นได้แล้ว ถ้าเกิดว่าคิดว่าเราเป็นคนเหงื่อเยอะอาจจะมีตัวป้องกันนะคะ เช่นผ้าคาดที่จะไม่ให้เหงื่อเข้าตาได้ ถ้าเรามีความระมัดระวังอย่างนี้ การเล่นกีฬาไวหลังจากรักษาสายตาจึงไม่เป็นข้อห้ามแต่อย่างใด ขอให้มีความสุขกับการเล่นกีฬา หลังรักษา Refractive Surgery นะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ